สวัสดีค่ะนุ่นชาวสวนญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนวันนี้นุ่นพาทุกคนมาเก็บผักนะคะ วันนี้นะคะ กรรไกรพร้อมนะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะ จะมีผักอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะพาไปดูนะคะ ทุกคน เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะพาไปดู ฟักแฟงนะคะ ทุกคน ฟักแฟงนะคะ ก่อนหน้านี้นุ่นก็ เล็งๆไว้อยู่ว่ามัน จะโต ได้กี่ลูกนะคะ อันนี้คือ โตแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้คือรุ่นแรกอ่ะมันเป็นลูกไปแล้วนะคะแล้วก็เก็บไปแล้วครั้งหนึ่งอันนี้คือครั้งที่สองนะคะ มีตรงนี้หนึ่งลูกแล้วก็เดี๋ยวมีตรงข้างในตรงป่ารกๆนี่นะคะ ทุกคน คือไม่ได้ถางหญ้านะคะ เพราะว่ามันมีฟักแฟงใช่ไหมคะ ก็ มันให้มันไปกับ ให้มันลองไปกับให้ฟักแฟง จะได้โตนะคะ ทุกคน คือถ้า มันจุ่มดินเนี่ย มันจะเน่าได้นะคะ นี่นะคะ ทุกคน นี่นะคะ ทุกคน ฟักแฟงนู่นก็มันจะมีดอกไม้ นี่ อันนี้ฟักแฟงที่ ไอ อะไรนะโอ้ขออภัยนะคะ ขออภัยในความกล้องนะคะ ทุกคน คือ ลูกมันจุ่มดินลงไปอย่างนี้นะคะ ทุกคนนี่นะคะ ลูกมันจุ่มดินลงไปนะคะ มันก็เลยทำให้เน่านะคะ มันเลยไม่โตนะคะ ทุกคนมันก็มองอยู่นะคะ ว่าทำไมมันไม่โตสักทีนะคะ เดี๋ยวก็อันนี้มันบังกล้องนะเนี่ยค่ะ ขออภัยทุกคนอีกรอบนะคะ นี่นะคะ มันจุ่มดินนะคะ ทุกคน มันก็เลย เน่านะคะ เดี๋ยวนุ่นจะตัดไปเลยนะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวไปทำกับข้าวนะคะ เนี่ยยังอ่อนอยู่เลยนะคะ ทุกคนแต่ว่ามันต้องตัดนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันไม่ได้แล้วอ่ะ มันไม่สามารถที่จะโตแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่า นุ่นก็ทิ้งไว้อีกนะคะ มีอีกลูกนึงนะคะ ทุกคนอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้อะไร เดี๋ยวเก็บไปเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปทำกับข้าวนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ที่ตรงนี้หน่อยนะคะ ทุกคน หญ้าก็ขึ้นนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ฟักแฟงนะคะ วันนี้ก็ได้ฟักแฟงแล้ว เดี๋ยวไปดูแตงกวาอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคน แตงกวาญี่ปุ่นนะคะ อุปกรณ์ในการเก็บแตงกวานะคะ ทุกคนก็จะมีถาด ถังนี้เอาไว้ใส่กลับบ้านนะคะ วันนี้ขับรถมานะคะ ทุกคนเก็บผักได้เต็มที่นะคะ มีอะไรก็เก็บไปเลยนะคะ ทุกคน ขอไปนะคะ ทุกคน มันจะมีอะไรนะมะเขือเทศนะคะมันเน่า มะเขือเทศมันเน่านะคะ ทุกคนแบบว่านี่นะคะ คือนุ่นลืมนะคะนุ่นลืมจริงๆนุ่นมองไม่เห็นด้วยแหละแล้วคือแบบว่าคือฝนตกใช่ไหมคะเมื่อไม่กี่วันนี้ฝนตกหนักมากนะคะนุ่นก็ไม่ได้มาเก็บผักนะคะแล้วมะเขือเทศนี่นะคะ ทุกคน มันจุ่มมันคือแบบว่ามันสัมผัสกับพื้นดินนะคะมันเลยทำให้มะเขือเทศนะคะ แตกแล้วก็เน่าเลยนะคะทุกคน อันนี้เก็บไม่ได้แล้วอ่ะอุ้ยเสียดายจังเลยอ่ะ สองลูกนะคะทุกคน โอ้ไม่น่าเลย โอ้ยลูกเล็กก็ไม่ได้นะคะ ลูกเล็กอันนี้ได้อยู่หนึ่งลูกหนึ่งนะคะทุกคน ลูกใหญ่ไม่ได้เลยนะคะこんにちはแล้วก็มันจะมีที่ลูกเล็กอยู่ทางด้านโน้นอีกนะคะเดี๋ยวนุ่นจะพาไปดูนะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องค่อยเก็บไปนะคะทุกคนเพราะว่า ผักมันโดนฝนแล้วมัน โอ้ คือว่ามันโดนฝนแล้วมันจะเน่านะคะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ อุ้ย ทุกคนนี่นะคะมะเขือเทศไม่ได้เลยนะคะทุกคนนี่นะคะ อันนี้มันกินมะเขือเทศนุ่นไปแล้วนะคะทุกคน ให้มันกินไปก่อนให้มันกินไปเลย นี่นะคะทุกคนฝนตกนี่ก็แตกนะคะนี่นะคะมะเขือเทศน้องก็ แตกไปหมดแล้วนะคะทุกคน มันแข็งขึ้น นี่นะคะทุกคน มะเขือเทศของนุ่นนะคะ ได้แค่นี้นะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวนุ่นจะพาไปเก็บแตงกวาญี่ปุ่นนะคะ อ๋อ ทุกคนคะ ตรงนี้มีมะระหนึ่งต้น หนึ่งลูกนะคะ มะระ นี่นะคะ เดี๋ยวนุ่นเก็บเลยนะคะทุกคน เพราะว่ามันจะมีลูกเล็กๆอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะ ทุกคน มันจะมีลูกเล็กๆอยู่ เดี๋ยวให้มันโตไปก่อน แต่ว่าลูกใหญ่ๆนะคะ ข้างบนโน่นนะคะ นุ่นจะเก็บไปเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวไปดูแตงกวานะคะทุกคน ส่องก่อนนะคะ แตงกวา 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 แตงกวาอยู่ไหนนะคะเนี่ย แตงกวา นี่นะคะทุกคน แตงกวา อยู่ตรงนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน แตงกวาญี่ปุ่นนะคะ หนึ่งลูกนะคะ แล้วก็เก็บ แล้วก็มี นี่นะคะ สองลูกนะคะ แตงกวาวันนี้ โอ้ ขออภัยค่ะ แล้วก็ ลูกที่สามนะคะ นี่นะคะทุกคน นี่ แตงกวา นี่นะคะ ก็ได้แตงกวาสามลูก สี่ลูกนะคะ อีกลูกหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูทางด้านนู้นกันดีกว่านะคะทุกคน อึ๊บ โอ้ โอ้ ขออภัยนะคะ นี่นะคะทุกคน แตงกวา โอ้ นี่นะคะ แตงกวา เดี๋ยวเก็บเลยนะคะ คือมันเริ่มจะโอ้ยลูกแม่ร่วง คือมันเริ่มจะ มันจะวายแล้วอ่ะมันจะใกล้หมดฤดูกาลแล้วนะคะวันนี้ก็มาเก็บผักนี่นะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้ก็ได้แค่นี้นะคะทุกคนเก็บผัก อ้อ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ติดตามนุ่นนะคะขอบคุณทุกข้อความทุกกำลังใจที่มีให้นุ่นนะคะฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ